ถามตัวเองดูว่าตอนเนี้ย ย้อนกลับไปตั้งแต่เกิดมา อะไรทำให้เราสุขที่สุด มีบ้านสักหลังเหมือนจะมีความสุข มีเมียสักคนเหมือนจะมีความสุข มีลูกครอบครัวค่อยจะสมบูรณ์ เรามองเห็นแต่สิ่งที่ได้ เราไม่มองเห็นผลที่มันเนื่องจากเหตุ เพราะเรามองด้านเดียว แล้วเราก็มองว่าโลกจะตัดสินเราแบบนั้นแบบนี้ คนอื่นจะมองเรายังไง เห็นไหม แต่เรากลับไม่มองดูหัวใจเรา หนูใช้คำว่าเราเอาหัวใจเราไปฝากไว้กับคนอื่นตลอดเวลา เขาพูดดีเราค่อยจะมีความสุข ความสุขของเราไปตั้งอยู่กับสิ่งอื่น ไปตั้งอยู่ข้างนอกตลอดเวลา มันเลยทำให้เราพยายามแข่งขัน เพื่อที่จะให้ได้ในสิ่งที่ต้องการมา ให้ตรงกับใจ ตรงกับความเห็น โอ้ มันเหนื่อยมากเลยนะ